มื้อนี้สิพาพี่น้องเนาะมาเฮ็ดซ้อแม่บายศรีแบบภาคเหนือเนาะจ้า แบบภาคเหนือก็บ่ได้แตกต่างหยังกับภาคอีสานเด้อจ้าพี่น้องจ๋าแต่จะแตกต่างแค่ว่านิ้วบายศรีของภาคเหนือจะหลายกว่าเนาะจะหลายกว่าและก็เครื่องเอก็คือประดับดอกไม้หลายกว่าเนาะพี่น้องเจ้าค่ะมาเบิ่งมาชมกันเลยเจ้าค่ะ อันดับแรกเราจะพันเป็นนิ้วบายศรีเนาะจ้า นิ้วบายศรีกับพันแบบนิ้วบายศรีแบบโบราณเด้อจ้า ความกว้างสองนิ้วห้าสิบเนาะจ้า ความยาวก็เอาตามใบตองเลยเด้อจ้า อันนี้เฮาบ่ได้ใส่เป็นดอกพุดปลอมเนาะ เฮาจะใช้เป็นดอกรักผสมดอกบานบรูโรยหรือว่าดอกหัวโล้นอะไรพี่น้อง เฮาจะม้วนแบบให้มีรูไว้เสียบเนาะ เจ้าค่ะ ให้มีรูไว้เสียบ ม้วนธรรมดา แล้วก็แม็กไว้เจ้าค่ะ ม้วนแบบนิ้วใบสีธรรมดาเลยเจ้าค่ะ อีกหนึ่งรอบนะเจ้าค่ะ เทคนิคการม้วนมันก็จะมีเทคนิคเป็นของไผของมันเด้อเจ้าค่ะ มันก็จะบ่ได้คือกันเบิดเนาะ เจ้าค่ะบอกมันจะมีรูไว้ให้เฮาไว้เสียบดอกไม้ได้เจ้าค่ะ เวลาม้วนแนวนี้ มันจะง่ายบ่ต้องตัดใบตองเวลาเราเฮ็ดแล้วเนาะ อันนี้เราจะเฮ็ดทั้งหมดประมาณยี่สิบเอ็ดนิ้วเด้อจ้า เฮาก็บ่ฮู้ว่าตามหลักโดยตรงแล้วบายศรีของภาคเหนือค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดกันจักนิ้วเนาะ อันนี้ก็ขอเว้าตามตรงผู้ข้าบ่ฮู้ แต่ก็สิเอาตามหลักของอีสานบ้านเฮาว่าคิกอยู่คู่นี้เนาะก็สิเอาแบบถ้างานเป็นสิริมงคลผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ให้เอาเป็นแม่บายศรีคีกเนาะ คุณครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้เอาคีก ถ้าเป็นงานมงคล งานเกษียณผู้ใหญ่บ้าน งานเกษียณข้าราชการเนาะ งานแต่งงานบวชส่วนมากเฮาสิใส่คีก ถ้าใส่คู่ก็จะเป็นใบสีพรมเนาะ ใบสีพรมสิบหกนิ้ว อืม ก็จะมีแต่ใบสีพรมที่ใส่คู่ แต่บางท่านบางอันคนเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็บ่ได้ถือเรื่องนิ้วใบตองว่าจักนิ้วจักนิ้วเนาะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ถือ บางคนก็เฮ็ดแม่สิบสองแม่สิบสี่ก็แล้วแต่อันนี้ก็ครูบาอาจารย์ของไผของมันแต่ละองค์แต่ละท่านก็บ่ได้คือกันเนาะพี่น้องเจ้าขา อันนี้เฮาเสียบเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้วเนาะ แล้วก็ใบตองที่เฮาฉีกไว้ห่อแม่บายศรีก็เอ่อสองนิ้วครึ่งเด้อจ้ะ สองนิ้วครึ่ง ยาวก็เอาตามใบตองเลย ที่จะที่จริงใบตองอ่ะต้องฉีกเป็นสองไซส์หรือสามขนาดนะพี่น้อง สองนิ้วครึ่ง สามนิ้ว สี่นิ้วประมาณนี้เนาะจ้ะ แต่ใบตองเฮามื้อนี้มีจำกัดมาก เฮาก็เลยเอาตามนี้เลยเจ้าค่ะ ตามสะดวกว่าง่ายๆถ้ามีแนวใดก็ใช้แนวนั้นหั่นนะ หลังจากนั้นนิ้วบายศรียอดนะจะเป็นนิ้วบายศรีแบบยาวเด้อจ้า ใบตองคือบ่งามแท้ เอามาเบิ่งกันเลยเจ้าค่ะ อันนี้เราจะซ้อนใบตองเข้าไปเป็นสองชั้นเด้อเจ้าค่ะ เพิ่มความแน่นหนาเนาะ แน่นหนาแน่ เพราะว่าถ้าใบตองมันบางหลายมันจะบ่ค่อยสวย เพราะว่าเราจะเฮ็ดยอด ปกติยอดของแม่บายศรีภาคเหนือเขาเจ้าก็ใส่เครื่องเอหลายเด้พี่น้อง เออ ประดับดอกไม้หลายแล้วก็งามเด้ของเขาเจ้าเฮ็ดนะ อันนี้เราก็สิลองเฮ็ดเทื่อแรกคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะออกมาเป็นลักษณะแนวใดเราก็บ่เคยเฮ็ดคือกันเนาะ แม่บายศรีแบบภาคเหนือเนาะ เห็นเขาเจ้าเฮ็ดงามก็เลยอยากลองเฮ็ดเบิ่งหั้นนะพี่น้องเจ้าค่ะ พอเอาใบตองซ้อนกันเรียบร้อยเด้อเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็ม้วนเลยเจ้าค่ะ ม้วนอันนี้เด้อเจ้าค่ะ พับม้วนลงมา ม้วนคือนิ้วบายศรีโตที่เราสิเฮ็ดลูกหั้นนะเจ้าค่ะ ม้วนลงมาเรื่อยๆเจ้าค่ะ จะเป็นอะไรบุนี่ โอ้ยาวโพดบ่ สิบ่ยาวสิบ่ใหญ่โพดบ่ ขออนุญาตม้วนจับเจือก่อน ข่าวมันอยากยาวโพดพี่น้อง ส่วนใบตองนี่อย่าให้มันลื่นออกมาหลายเด้อจ้ะ พยายามเลือกใบตองแผ่นข้างในที่น้อยกว่าหรือเล็กกว่ากันเนาะ เอาซ้อนแค่ให้ความหนานิดเดียว อ่ะ เอาจริงจังเลยเด้อพี่น้อง พับลงมาแล้วก็ม้วนเลยเจ้าค่ะ เวลาม้วนนี่ให้ข้างปลายสวยๆเด้อพี่น้องให้มันสวยลงมา เฮาก็บ่ฮู้เด้ว่าเขาเฮ็ดคือเฮาบ่หั้นนะ แต่อันนี้เฮาก็คิดว่าน่าจะประมาณนี้แหละ <laughs> คิดเองเออเองพี่น้องเอ้ย ใบตองกระแตกเลยนะฮะ โอ้ยใบตองกระแตกพี่น้อง เอาใส่ใบตองใหม่เลยพี่น้อง เมื่อกี้ใบตองแตก แน่ บ่ได้ดังใจเขาอีก เอาใหม่พี่น้องเอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเจ้าค่ะ เฮาเพิ่งเคยเฮ็ดครั้งแรกอีหลี มันบ่ถูกใจเฮาแม่พี่น้อง มันบ่ถูกใจเฮา อันนี้เฮาลองเอาใบตองแผ่นเดียวเบิ่งเด้อเจ้าค่ะ ลองบ่ซ้อนเบิ่ง นี่นี่ก็ยังแตกอีกแล้วใบตอง อีหยังวะ เจ้าไปทำแนวได้อันนี้ ยาวพอบ่พี่น้องประมาณนี้แหละ เอาแม็กตรงยอดไว้เด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขา ความยาวก็จะประมาณนี้แหละเนาะ ก็จะบ่ได้ยาวปานใด อันนี้เราก็ไว้เสียบดอกไม้ได้เลยจ้ะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มห่อแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเจ้าขา ห่อเราก็มาวางธรรมดา อุ้ยใบตองจีกขาเดียวคือมาเหี่ยวไวแท้มันแดดพี่น้อง อุ้ยแดดบ่ให้ว่าทั้งแดดทั้งฮ้อน อีหลีอโหลได้ อืม อ่าสี่กันเดียว พอเข้าไปในนี้แล้วข้างๆให้เฮาเลียมออกเด้อจ้า ไม่ต้องแตกเมื่อกี้นี่แหละ เขาจะดามใบตองใส่ เวลาเข้าช่อสิได้ง่ายพี่น้องเจ้าค่ะ เรียงนิ้วแม่ใบสีลงมาเรื่อยๆเด้อจ้า แล้วก็ใช้แม็กแม็กไว้เนาะ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา แม็กเจ้าค่ะ แม็กข้างหน้าข้างหลังเพื่อความแน่นเนาะ ด้านข้างให้เจียนออกเด้อจ้า ด้านข้างนี่ก็เจียนออก มันก็จะเสียเวลาในตอนเขาเจียนนี่แหละ หรือใครบ่อยากเจียนก็พับเข้าได้เลยจ้า วางไว้นี่พี่น้อง ถ้าไผ่บถนัดก็เอาแม็กแม็กไว้ก่อนก็ได้ด้านหลัง แต่ถ้าคนเก่งแล้วก็เอาแปะลงไปแล้วก็ พับเข้ามาเจ้าค่ะ แม็ก ถ้าคนบถนัดกะ ข้างๆนี่ก็พับเข้าแนวนี้คำบ่อยากตัด บ่ให้มันเลยออกเด้อพี่น้อง ถ้าเลยออกแล้วมันจะบ่สวยเนาะ แนวนี้เจ้าค่ะ อันนี้ก็พับเข้าแนวนี้ก็แม็ก หรือถ้าไผ่บ่อยากพับก็ใช้กรรไกรตัดรถก็ได้เด้อพี่น้องเจ้าค่ะ บ่ได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเจ้าขาเห็นอยู่บ่ เบิ่งคือสิง่ายๆกะ ก็บ่ได้ยากพี่น้องเฮ็ดหาแต่เวลายาวลงมาแหละ ใบตองเฮาอยากอ่อนเนาะ มันบ่อยากแข็งหั้นนะ มันถึกแดดแฮงเอากรรไกรไปใส่ละบัดนี้ กรรไกรค่อย ตัดออก ที่พับก็ได้ที่ตัดก็ได้พี่น้อง อ่ะใบตองแตกอย่างนี้ เจอแต่ใบตองแตกเนาะ ที่จริงใบตองแตกต้องเอาออกเด้อพี่น้องเด้อ แม่กระเบิด ใบตองเฮาเวลามันใหญ่ขึ้นก็ต้องไซส์แบบยาวขึ้นเด้อพี่น้องเด้อช่วงระดับใบตองหาใบตองที่ยาวขึ้น ใบตองเฮามันถึกแดดแล้วมันอ่อนไว้รั่วอยู่ ดึงให้แน่นเวลาดึงเนี่ยของเฮาดึงบ่แน่นหันแตกซ้ำ โอ้เนาะ เฮาเฮ็ดเฮาเฮ็ดห่างไงพี่น้องมันก็เลยยาวแหงเนาะ ที่จริงเฮาเฮ็ดถี่กว่านี้มันก็จะพอดีงามอยู่
ตองเราอ่อนพร้อม
อืมตองให้มันอ่อนมันถึกแดดเนาะ
มันเป็นตองกล้วยน้อยพร้อม
อันสุดท้ายพี่น้องเจ้าค่ะ มันถึกแดดมันละอ่อนไปรั่วอยู่ใบตองก็ได้
บ่ได้ไปตัดกล้วยแข็ง
กล้วยโมเกะนะพี่น้องต้นกล้วยเฮามันยังหากันได้ปลูกได้ค่าเดียวนึงบัดนี้เห็นใบมันงามก็เลยเอามาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นะใบตองมันก็ยังบ่ได้แก่เต็มที่เนาะ พี่น้องแนมเห็นนิ้วมันบ่เท่ากันบ่เป็นหยังเด้อเจ้าค่ะค่อยกันไปค่อยกันมาเฮาจัดเอาทีหลังเนาะ หลังจากนั้นก็มาจัดนิ้วแม่ใบสีให้เข้ากัน สองสี่หกแปดสิบสองสิบสี่สิบหกสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนาะ ยี่สิบเอ็ดก็เบิ่งว่ามองนี้มันตรงบ่ หลังจากนั้นเราก็เก็บงานเจ้าค่ะ เก็บงานก็คือห่อใบสีทั่วไปเลยพี่น้อง วางใบตองใส่กลับมาแล้วก็พับ เป็นไรพี่น้องเจ้าขาเสร็จเรียบร้อยเจ้าค่ะ แม่บายศรีแบบภาคเหนือเนาะเจ้าค่ะ อันผู้ข้าก็สิบ่ได้เชี่ยวชาญปานใดเนาะพี่น้องเนาะผู้ข้าก็เฮ็ดเทื่อแรกให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะก็สิบ่ได้เป๊ะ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 เนาะพี่น้องเพราะว่าอันนี้ก็เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรกมันจะแตกต่างกับภาคอีสานของเฮาก็คือว่าจะตรงเลยเด้อพี่น้อง จะตรงเลยแม่บายศรีจะตรงจุดเลยจะบ่โค้งบ่งอเนาะลักษณะการพับก็ได้แบบโบราณเลยมันนี่ความสวยงามมันบ่ได้ขึ้นอยู่แค่ริ้วแม่บายศรีอย่างเดียวมันขึ้นอยู่ที่เฮาตกแต่งดอกไม้พร้อมพี่น้อง หลังจากนั้นเราจะตกแต่งดอกไม้เรียบร้อยแล้วเราให้พี่น้องมาเบิ่งกันเนาะจ้าว่าเป็นจังไดจ้า เซตเป็นที่เรียบร้อยเจ้าค่ะแม่บายศรีแบบภาคเหนือเนาะเจ้าค่ะเป็นจังไดพี่น้องตีชมกันเข้ามาได้เด้อเจ้าค่ะหลังจากที่เราประดับดอกไม้เราก็บ่ได้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะแต่ส่วนแถวดอกหัวโล้นหรือว่าดอกสามปีสีขาวนี่เราใช้เป็นกาวกาวฮ้อนติดเด้อเจ้าค่ะแต่ดอกสามปีสีม่วงนี่เราใช้การเสียบใส่ลวดเนาะพี่น้องก็น่าจะเป็นเนาะเจ้าค่ะนี่เจ้าค่ะเราจะยกให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เนาะพี่น้องเนาะเป็นอะไรก็ฝากพี่น้องตีส้มเข้ามาเด้อเจ้าค่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อเจ้าค่ะขอบอกขอบใจเบิร์ดสุขุสุขคนที่ติดตามที่หับชมจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจะอยู่ดีมีแฮงเบิร์ดสุขุสุขคนจ้าไปแล้วจ้า